ชมพู่ อารยาอวดลุคล่าสุดใส่กางเกงยีนพ่อน็อตเตรียมถือไม้เรียวรอเลย ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่หลายๆคนต่างก็อิจฉาสำหรับครอบครัวของชมพู่ อารยาน็อตวิศรุตหลังแต่งงาน ชมพู่น็อตมีทายาทด้วยกัน3คนได้แก่น้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกล ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากแฟนคลับของคุณแม่แล้วตอนนี้เหล่าพี่ป้านาอาก็เทใจไปให้ลูกๆทั้ง3คนของ ชมพู่ อารยากันเพียบเรียกได้ว่าหากคุณแม่หายไปไม่ออกมาอัปเดตภาพของลูกๆให้ได้เห็นก็จะมีชาวเน็ตเข้าไป ประท้วงถามเฝ้ารอดูทุกวัน และต้องบอกเลยว่าทางด้านชมพู่ อารยาเลี้ยงลูกทั้ง3คน และถึงแม้จะมีพี่เลี้ยงแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่กับลูกตลอดและจะเห็นภาพที่ทางด้านชมพู่ อารยา นั้นกระเตงลูกๆไปทำงานตั้งแต่น้องแอบิเกลเพิ่งคลอดได้ไม่กี่เดือนทางด้านชมพู่ อารยา ก็ได้พาไปทำงานด้วยและอีกหนึ่งสิ่งที่คนจับจ้องแม้ทางด้านชมพู่ อารยาเป็นคุณแม่ลูกสาม แต่ก็ต้องบอกเลยว่ายังสวยสมกับเป็นตัวแม่ด้านแฟชั่นอยู่เสมอ ล่าสุดเปิดลุคชมพู่ อารยากับกางเกงยีนสุดแหวกที่ทางด้านพ่อน็อตต้องถือไม้เรียวมารอเลย เนื่องจากกางเกงของแม่ชมพู่นั้นล้ำสุดๆเพราะขนาดใส่กางเกงยีนขายาวยังแซบได้ขนาดนี้ งานนี้หลายคนบอกหากไม่ใช่ชมพู่ อารยาคงใส่ไม่ได้จริงๆจ้า